นั่งดูกายทำงานอยู่ นั่งดูความรู้สึกของกาย เราไม่ต้องไปทำความรู้สึก แค่ไปรู้ความรู้สึกที่มันอยู่ในกาย ลมหายใจก็ไม่ต้องทำ ปล่อยให้เข้าใจเอง เราเพียงแค่ระลึกรู้ว่าลมหายใจ เข้าอย่างไร ออกอย่างไร ปล่อยวาง ทุกๆการกระทำ ปล่อยวางทุกๆความจำ ปล่อยวางทุกๆความคิด เราจะไม่ทำอะไรเลย ในเบื้องต้น เราปล่อยกายให้เป็นสมาธิ เราปล่อยร่างกายของเรานั้นให้เป็นธรรมชาติ เบาสบาย เมื่อร่างกายของเราเป็นธรรมชาติเบาสบายแล้ว ก็ให้เรา เรียนรู้กาย ว่ากายของเราขณะนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างในภายในกาย ลมหายใจ ที่กำลังทำหน้าที่ หายใจเข้า ด้วยตัวของเอง และหายใจออกด้วยลมหายใจเอง ซึ่งเราไม่ต้องไปทำหรือไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปเกร็งลม เพราะโดยธรรมชาติลมหายใจนั้น เขาทำเองอยู่แล้ว เช่นเวลาเราทำอะไรเพลินๆหรือว่าเรานอนหลับพักผ่อน ลมหายใจก็ยังทำหน้าที่เองได้ ก็ขณะนี้ เรา ไม่ได้มาทำความเพียร ขณะนี้เราไม่ได้มาทำความสงบ แต่เรากำลังมาเรียนรู้การทำงาน ของกายเรา มีรู้ ที่กำลังเรียนรู้อาการของกายแบบเบาๆ ที่ร่างกายของเรามีส่วนไหนบ้าง ที่รู้สึก กระเพื่อม สะเทือน ก็คือที่หน้าอกของเรา ที่จะเป็นจุดที่กระเพื่อมมากที่สุด เพราะว่ามีลมหายใจเข้าไป และมีลมหายใจออกมาตลอดเวลา นั่นคือการทำหน้าที่ของสรีระร่างกาย ซึ่งเป็นระบบ เป็นกลไก เป็นธรรมชาติ เมื่อหายใจเข้า เขาจะนำความเย็นเข้าไปสู่ในปอด เมื่อหายใจออกก็จะนำความร้อนออกไปจากปอด ปอดมีหน้าที่ขยายพองตัวเต็มที่ ตามแรงลมหายใจที่เข้าไป แล้วก็ยุบตัวลง เมื่อลมหายใจนั้นออกมาจนหมดสิ้น นั้นปอดของเราก็เหมือนลูกโป่งที่เราเป่าเอาลมเข้าเอาลมออก ให้เราระลึกรู้ถึงภายในปอด ภายใต้ผิวหนังเราไป กำลังกระเพื่อม สั่นสะเทือน ไหวกับนิ่ง หายใจเข้า เบาๆ หายใจออกเบาๆ เราไม่ต้องไปเก่ง ร่างกาย เราไม่ต้องไปเพ่งลมหายใจ ไม่ต้องไปเพ่งกาย ปล่อยเขาทำงานไป เราเป็นเพียงแค่ผู้แอบดู ชำเลืองรู้ ไม่ได้เจาะจงรู้ ไม่ได้จงใจรู้ ไม่ได้ชี้ในรู้ ชำเลืองเบาๆ เหมือนว่าลมหายใจที่กำลังเข้าออกนั้น เป็นลมหายใจของคนอื่น รูปคือร่างกายนี้ก็เป็นเหมือนกายคนอื่น เราเป็นเพียงแค่ผู้มารู้อาการ ของกายและลม ที่กำลังกระเพื่อมแบบเบาๆ รู้กายแผ่วๆ รู้ลมเบาๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเพ่ง ปล่อยสติให้เบาๆ ตั้งสมาธิเบาๆ ระลึกรู้เบาๆ นั่นคือทางสายกลาง เรียกว่ามัชฌิมา ทางสายกลางหมายถึงทางที่เบาสบาย ผ่อนคลาย ทุกๆอนูในร่างกาย ลมหายใจเข้าก็เข้าออกเพื่อความผ่อนคลาย ร่างกายขยับเขยื้อนก็เพื่อความผ่อนคลาย รู้จึงต้องผ่อนคลายไปด้วย ไม่ต้องไปเก่ง ปล่อยรู้ให้เป็นปกติเป็นธรรมดา ร่างกายผ่อนคลาย ลมหายใจผ่อนคลาย รู้ก็เป็นรู้ที่ผ่อนคลาย เพราะรู้นั้นไม่ได้บังคับ แค่ระลึกรู้เบาๆ เมื่อรู้เบาๆ กายเบาๆ ลมเบาๆ ลมก็ผ่อนคลาย กายก็ผ่อนคลาย รู้ก็ผ่อนคลาย ทุกอย่างจึงเป็นปกติ สงบเงียบ เพราะรู้นั้นรู้อย่างสงบ โดยไม่ได้มีความอยาก ไม่ได้มีความสงสัย ไม่ได้มีการกระทำใดๆ ปฏิบัติเหมือนคนตกงาน ปฏิบัติเหมือนคนตาย ก็ขณะนี้เรามานั่งตาย ไม่ต้องทำอะไร มีแต่รู้อย่างเดียวที่ยังไม่ตาย ปล่อยกายให้กระทำหน้าที่ หมดธุระจากการกระทำของกาย เราไม่ต้องทำกายแล้ว หมดภาระจากการทำลมหายใจ หมดภาระจากการกำหนดรู้ แค่ระลึกรู้ ไม่ได้กำหนดจนตัวแข็ง ระลึกรู้เบาๆ โดยตั้งไว้ในใจว่า รู้ก็ช่าง ไม่รู้ก็ช่าง แต่รู้อยู่ รู้สึกก็ช่าง ไม่รู้สึกก็ช่าง แต่รู้สึกอยู่ เบาก็ช่าง ไม่เบาก็ช่าง แต่เบาอยู่ ทุกอย่างจึงเป็นปกติ ทุกอย่างจึงเป็นธรรมชาติ กายเริ่มเบา ลมก็เริ่มเบา รู้ก็เริ่มเบา เราไม่ต้องทำอะไรเลย เขาก็ทำหน้าที่เอง ลมหายใจก็ทำเอง กายก็เพิ่มเอง รู้ก็รู้เอง เพราะเราไม่ได้ไปเก่งรู้ ไม่ได้เพ่งรู้ ไม่ได้บังคับรู้ กายก็ไม่ต้องบังคับ ก็ทำเอง ลมก็ไม่ต้องบังคับ ก็ทำเอง รู้ก็รู้เอง จึงไม่มีผู้ เข้าไปเกี่ยวข้อง ในกาย ไม่มีผู้เข้าไปเกี่ยวข้องในลม ไม่ได้ผู้ไปเกี่ยวข้องในรู้ จึงไม่มีผู้รู้ เข้าไปทำงานใดๆเลย อาการรับรู้ ก็เป็นอาการของธรรมชาติ เขารับรู้เอง สิ่งที่ถูกรู้ ก็เป็นธรรมชาติ เขาแสดงเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ หรือผู้รับรู้ ล้วนเป็นธรรมชาติ ทั้งหมด ไม่มีผู้ในรู้ ไม่มีผู้ในสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้ก็แสดงเอง เป็นกลไกของธรรมชาติ ผู้รู้ก็รับรู้เอง เป็นธรรมชาติของผู้รู้ ต่างอันต่างจริง สิ่งที่ถูกรู้ก็จริง ผู้รับรู้ก็จริง การกระเพื่อมของกายลมก็จริง สิ่งนั้นคือปรากฏเป็นธรรมชาติทั้งหมด ไม่ได้มีการปรุงแต่ง จากสังขาร แต่สังขารของรูปนั้นก็ปรุงแต่งเอง ก็ทำหน้าที่เอง ขยับเอง กระเพื่อมเอง นี่คือการฝึกรู้อย่างปกติ ลมหายใจก็ดำเนินไปอย่างปกติ กายก็กระเพื่อมเบาๆอย่างปกติ รู้ก็เป็นรู้ที่ปกติ เพราะเป็นรู้ที่ไม่มีความสงสัย เป็นรู้ที่ไม่มีความอยาก เป็นรู้ที่ไม่มีความพยายาม เป็นรู้ที่ไม่มีความต้องการใดๆเลย เมื่อรู้ไม่มีความต้องการใดๆเลย รู้นั่นจึงเป็นสภาพของรู้ล้วนๆ รู้โดยไม่มีการปรุงแต่ง แต่เป็นสภาพของรู้ รู้อย่างเดียว กับอาการของกาย รู้อย่างเดียวกับอาการของลม ส่วนความคิดหรือการปรุงแต่งก็ไม่ต้องไปอยากรู้ ไม่ต้องมากำหนดความคิด ปล่อยความคิดให้ไปแค่สิ่งที่เลือนลาง มีแต่กายเท่านั้นนะ ที่เป็นของจริง ที่กำลังกระเพื่อมอยู่ปัจจุบันนั่นคือของจริง เป็นของสดสด กายยังเป็นกายเดียว เป็นรูปเดียว ความรู้สึกที่อยู่ในกายถ้าหากล่ะ ที่ก็กระเพื่อม แต่เป็นรูปกายเดิม ลมหายใจถ้าหากล่ะ ที่เขาเปลี่ยนแปลง แต่เป็นรูปกายเดิม นั้นกายนี้คือรูปนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ยังเป็นสภาพของรูป ที่ตั้งอยู่เดิมๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งที่อยู่ในรูปคือกาย ลมเปลี่ยนสภาพ เป็นลมเข้าเป็นลมออก กายก็กระเพื่อม สั่นสะเทือน รู้ก็เป็นรู้เดิม รู้เดียว รู้ก็รู้เดียว กายก็กายเดียว กายเดียวรู้เดียว แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือสิ่งที่อยู่ในกาย กระเพื่อม ลมกระเพื่อมเข้า ลมกระเพื่อมออก ความสั่นสะเทือนของปอดพองยุบ แต่ก็เป็นกายเดิม กายเดียว รู้ก็รู้เดียว เนี่ยจะเป็นหนึ่ง รู้จะเป็นหนึ่ง กายจะเป็นหนึ่งเดียว เมื่อรู้กับกายประสานกันรวมเป็นหนึ่งแล้ว รู้จะมีกำลัง กายจะมีกำลัง เพราะเราไม่ได้ส่งออกนอกกาย เราจะเรียนรู้อยู่ในภายในกาย คือระลึกรู้เบาๆ แผ่วๆ เมื่อระลึกรู้เบาๆแผ่วๆ ลมหายใจก็ต้องแผ่วเบาไปด้วย เพราะเราไม่ได้เก่งลมเพ่งลม เราจึงแค่รู้กายแผ่วๆ รู้ลมเบาๆ ลมหายใจก็ไม่ต้องชัด กายก็ไม่ต้องชัด ปล่อยกายให้เบอๆ ปล่อยลมให้เบาๆ เมื่อกายเบลอลมเบาทุกอย่างจึงเกิดธรรมชาติ รู้ก็เลยเบาไปด้วย เมื่อรู้เบากายก็เบา ลมก็เบา เพราะเราไม่ต้องการความชัดเจน ของกาย ไม่ต้องการความชัดเจนของลมหายใจ เอาลมหายใจนั้นเป็นแค่จังหวะเข้า จังหวะออก เอากายนั้นเป็นแค่จังหวะของการกระเพื่อมเบาๆ รู้ก็ไม่ต้องการรายละเอียด แค่รู้ซื่อๆ รู้เบาๆ เมื่อรู้ซื่อๆ รู้เบาๆ รู้จึงเบาไปด้วย เพราะรู้นั้นไม่ได้คิดอะไรเลย รู้ไม่ได้จำอะไรเลย รู้ไม่ได้ทำอะไรเลย รู้จะรู้อยู่เฉพาะสิ่งที่ปรากฏขึ้นสดๆ อยู่ขณะเบาๆ ปัจจุบันของกายและลมเท่านั้น ทุกอย่างจึงเบา กายก็เบา ลมก็เบา รู้ก็เบา เบาจนว่าเหมือนไม่มีอะไรเลย เหลือแต่รู้อย่างเดียวที่เป็นสภาพรู้ เหลือแต่กายและลมที่เป็นสภาพที่เคลื่อนไหวเบาๆ ความสงบเกิดขึ้นแล้วกับเรา เป็นความตั้งมั่น โดยที่เราไม่ต้องไปตั้ง แค่เราหยุดทุกๆการกระทำ รู้ก็จะนิ่งขึ้นเอง หยุดทุกๆความคิด รู้ก็จะสงบขึ้นเอง หยุดทุกๆความจำ รู้ก็จะเบาขึ้นเอง เพราะความคิดกับความจำ การกระทำนั้นเป็นภาระของรู้ ให้ความคิดความจำการกระทำนั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งมีผู้รู้ไปรับรู้อาการเท่านั้น ตอนนี้เราเห็นแล้ว ว่ากำลังมีสองสิ่ง สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่ถูกรู้ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ผู้รู้ เราสามารถเห็นได้ทั้งสิ่งที่ถูกรู้ แล้วเห็นได้ทั้งตัวเองคือตัวผู้รู้ แต่มีอีกตัวหนึ่ง ที่เห็นได้ทั้งสองสิ่ง เห็นได้ ทั้งผู้รู้ เห็นได้ ทั้งสิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งผู้รู้ ก็แค่อาการ สิ่งที่ถูกรู้ก็คืออาการ แต่มีผู้รู้ลอยๆอยู่ ที่อยู่เหนืออาการของผู้รู้ อยู่เหนืออาการของสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้นี้ไม่ได้มีอาการใดเลย เป็นรู้ที่มีอยู่แล้ว เป็นรู้ที่มีลอยๆ ตลอดเวลานั้น เราบังคับรู้ แต่การบังคับรู้นั้น เราต้องใช้สติ เป็นการกดทับรู้ ความตั้งมั่นในรู้ เราต้องใช้สมาธิตั้งมั่นในรู้ แต่รู้นี้เป็นรู้ที่อยู่เหนือสติ รู้นี้เป็นรู้ที่อยู่เหนือสมาธิ เป็นรู้ที่อยู่เหนือความตั้งมั่น เป็นรู้ที่อยู่เหนือผู้รู้ และเป็นรู้ที่อยู่เหนืออาการ กิริยาทั้งหมด เป็นรู้เพียวๆ รู้อิสระ รู้ลอยๆ นี่แหละคือ สภาพของรู้ที่มีความอิสระ ซึ่งอยู่เหนืออาการทั้งปวง เบาสบาย แม้แต่ความเบาสบายที่เรากำลังรับรู้อยู่ ความเบาสบายนั้นก็ไม่ใช่ของผู้รู้ และไม่ใช่ของรู้ แต่เป็นอาการของสิ่งที่ถูกรู้เช่นเดียวกัน อาการที่หนักก็เหมือนกัน ไม่ใช่ของผู้รู้ ไม่ใช่ของสิ่งที่ถูกรู้ เป็นแค่สภาวะ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด เบาก็สิ่งที่ถูกรู้ หนักก็สิ่งที่ถูกรู้ แต่ผู้รู้กับสิ่งที่รู้นั้นก็คืออาการ มีรู้อีกตัวที่อยู่เหนืออาการ รู้นี้ไม่ได้เสวยอะไรเลย ไม่ได้เสวย สิ่งที่ถูกรู้ และไม่ได้เสวยในความเป็นผู้รู้ เป็นรู้ที่อิสระอยู่เหนือแล้ว กับทุกๆอาการ เป็นรู้ซื่อๆ เป็นรู้ที่เรียกว่าสักแต่ว่า เป็นรู้ที่สักแต่ว่า แต่ไม่ได้มีผู้สักเลย เป็นธรรมชาติของรู้ที่อิสระ อยู่เหนืออาการ ของทุกๆอาการ นี่แหละ เมื่อเราพบผู้รู้ได้ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่เหนือผู้รู้ก็คือรู้นั่นเอง การที่เราจะพบผู้รู้ได้ เราก็ต้องเห็นสิ่งที่ถูกรู้ก่อน สิ่งที่รู้ก็คือกายกระเพื่อม ลมกระเพื่อม เราจงรู้ว่าไอ้สิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้คนละส่วนกัน กายกระเพื่อมส่วนหนึ่ง ลมกระเพื่อมส่วนหนึ่ง ผู้ไปรับรู้ของลมและกายก็คือผู้รู้ เมื่อเรามาดูผู้รู้ เราเห็นว่าสุดท้ายผู้รู้ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไปแล้ว เพราะมันมีผู้รู้ ไปรับรู้อาการ แต่มีรู้อีกตัวที่อยู่เหนืออาการ ของสิ่งที่ถูกรู้ และอยู่เหนืออาการของผู้รู้ สังเกตให้ดี เราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปจำอะไร ไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องไปสงสัยอะไร แค่เรียนรู้ เรียนรู้ความจริงของกาย และเรียนรู้ความจริงของลม กายเป็นธรรมชาติอย่างไร ลมเป็นธรรมชาติอย่างไร รู้เป็นธรรมชาติอย่างไร สัมผัสได้จากของจริง ที่กำลังปรากฏอยู่ณขณะปัจจุบันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง หรือไม่ได้เกิดขึ้นจากการความจำได้ไม่รู้ แต่เป็นสภาพรู้จริงๆ รู้สดๆ เป็นของที่ปรากฏมีอยู่แล้ว ณ ปัจจุบันนี้เท่านั้น รู้ซื่อๆ รู้เบาๆ รู้เบอๆ เมื่อยิ่งเบายิ่งเบลอรู้ก็เริ่มมีกำลังขึ้นรู้ก็เลยมีความอิสระมากขึ้น ทีนี้สภาวะอะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้น ผู้รู้ที่มีกำลังแล้วก็สามารถเรียนรู้อาการได้อย่างละเอียดโดยที่เราไม่ต้องไปพิจารณา ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปแยกเขาแยกให้เราดูเอง ลมกับกายก็แยกกันอยู่แล้ว คนละส่วนกันกับลมกายส่วนหนึ่งลมส่วนหนึ่ง ปอดส่วนหนึ่ง รู้ก็ส่วนหนึ่ง รู้ก็แยกอยู่แล้ว กายก็แยกอยู่แล้ว ลมก็แยกอยู่แล้ว ลมก็ทำหน้าที่ไป กายก็ทำหน้าที่กระเพื่อมไป รู้ก็มีหน้าที่รู้ไป ไม่ได้มีใครเป็นผู้แทรกแซง ไม่ได้มีใครเป็นผู้กระทำ ไม่มีใครเป็นผู้เข้าไปทำ ไม่มีใครเป็นผู้เข้าไปกำหนด แต่มีเพียงแค่ผู้รู้ ไปเรียนรู้อาการ ผู้รู้นี้ก็เป็นธรรมชาติ ทุกๆอาการก็เป็นธรรมชาติ ต่างอันต่างจริง ความเบาสบายขณะนี้มันก็เป็นธรรมชาติ เป็นความจริงของสภาวะ เราไม่ได้อะไรเลย กับการปฏิบัติ แต่เราได้ความรู้สึก ที่มาเรียนรู้อาการ เพื่อธาตุรู้นั้นเกิดปัญญาญาณ เพื่อธาตุรู้นั้นเกิดกำลัง จนธาตุรู้นั้นอยู่เหนืออาการทั้งปวง เป็นความรู้ที่อิสระ เพราะรู้นั้นไม่ได้เสวยอะไรเลย แค่สักแต่ว่า การฝึกรู้นั้น ก็คือการความการฝึกความตั้งมั่นในรู้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลย จะเป็นการปลดปล่อยทุกๆการกระทำ ผ่อนคลายทั้งลมหายใจ ผ่อนคลายทั้งร่างกาย ผ่อนคลายทั้งรู้ ให้เราจดจำถึงวิธีลักษณะอาการนี้ และนำไปฝึกฝนครั้งต่อๆไป การฝึกรู้หรือฝึกความตั้งมั่นก็พอสมควรแก่เวลา ก่อนที่เราจะออกจากความรู้สึกของความรู้ตั้งมั่นนี้ ให้เรากำหนดความรู้สึกเบาๆไปที่กลางอก เราจะสัมผัสได้ขณะนี้ที่กลางอกของเรา จะมีพลังงาน ของความสงบ จับตรงนั้นค่อยๆแผ่ความรู้สึกขยายออกจากร่างกายเป็นวงกลมเป็นรัศมี กระจายแผ่ ให้เป็นวงกลมกว้างขยายออกไปขยายออกไป ขยายไปขยายไปเรื่อยๆจนกระทั่งปกคลุมผืนโลกใบนี้ทั้งหมด และเครือข่ายของญาณรู้นี้ จะเต็มไปด้วยพลังงาน ทุกๆดวงจิตรับรู้ ถึงพลังงานที่ส่งปกคลุมไปทั้งโลกใบนี้ ให้ดวงจิตเหล่านั้น รับรู้กระแส ของความรู้สึกแห่งความสงบนี้ แผ่ไปให้เขาได้รับส่วนกุศล นั้นทุกๆดวงจิตที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้ มีวิบากกรรม เราแผ่ไปให้ทั่วทั้งผืนปฐพีของโลกใบนี้ แล้วก็แผ่ไปยังโลกอื่นๆซึ่งมีนรกโลกทุกๆชั้นทุกๆขุม แล้วส่งต่อไปยังเทวโลกทุกๆชั้นทุกๆภูมิและพรหมโลกด้วย ที่มีดวงจิตทั้งปวง ขอให้รับส่วนกุศลและรับกระแสดวงจิตนี้จากเรา และจงอนุโมทนาบุญจากกระแสบุญที่เราส่งไปให้ ดวงจิตใดที่มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ดวงจิตใดที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้ได้มีความสุขยิ่งขึ้นเลยไป แผ่ไปให้กว้างไม่มีประมาณไม่มีขอบเขต แผ่ไปให้เต็มที่ เพื่อได้รับความสุขและความเปรมปรีจากความสุขของเราให้เขาได้รับโดยทั่วพร้อมกัน ทุกรูปทุกนามตั้งใจส่งกระแสไป <laughs>